สวัสดีจากสวีเดนวันนี้เราจะพามาห้องสมุดนะคะ มาดูนิทรรศการ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ชุดประจำชาติของเมืองนี้ค่ะทุกคน
มีแต่อันสวยๆ จะพาดูนิทรรศการรอบๆนะคะทุกคน สวยมาก วันนี้มากับกลุ่ม จะพาดูนี่ อันนี้ก็คือ สัญลักษณ์ของ สวีเดนนะคะ ม้า สวยมาก
คนนี้นะคะก็เพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะ เจ้าของผลงานนะคะเขาก็ยืน present อันนี้ค่ะที่เขาสร้างแกะสลักไม้นะคะ สวยงามมากนะคะ มีความประณีตมาก แล้วก็ภาพต่างๆที่วาดออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลยค่ะ ผลงานอื่นๆจะสวยงามขนาดไหนมาดูพร้อมๆกันค่ะทุกคน วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาดูนอกสถานที่นะคะ กับเพื่อนๆและคุณครู มาดูให้เต็มที่เลยค่ะทุกคน
ละเอียดมาก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่เพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะ ได้มาจัดแสดงที่นี่นะคะ เขามีความสามารถในการวาดภาพสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเอกสารนะคะ แต่ละภาพนะคะมีราคานะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมีลำดับให้เปรียบเทียบมาดูกันนะคะ ว่าวิธีดูยังไง แล้วก็มาเปรียบเทียบในเอกสารนี้ค่ะ อย่างเช่นภาพนี้ลำดับที่ 95 นะคะ มาดูค่ะ 95 ราคาที่ 17,000 โครนค่ะ แล้วสมมติว่าเราสนใจภาพนี้นะคะ ก็มาดูเลขก็จะติดอยู่ข้างๆประมาณนี้ค่ะ ลำดับที่ 18 นะคะ มาเปรียบเทียบราคา ลำดับที่ 18 นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 3,500 โครนค่ะ ถ้าเป็นเงินบ้านเราก็แพงมาก
เป็นยังไงบ้างคะ พาไปดูนิทรรศการ ราคาดีมาก ดังนั้นนะคะ ถ้าใครมีฝีมือสามารถวาดนะคะ แล้วก็มาโชว์นิทรรศการ ถ้ามีคนสนใจก็เขาก็จะซื้อนะคะ ราคาอย่างนี้เลย มีเพื่อนที่เรียนอยู่นะคะ เขา คือ รูปที่เขาไม่ใช่รูปภาพที่เขา วาดเนาะ 17,000ราคาดีมาก <laughs> เป็นอีกงานนะใครที่มีฝีมือก็สามารถทำได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็คือเป็นที่ห้องสมุดนะคะของเมืองนี้